กำลังสุกนะคะ แอบตัดไปชิมแล้ว1 2 3 4 5 6 ลูกที่จะเก็บเมล็ดจะเป็นลูกนี้นะคะ นี่ทำเครื่องหมายไว้แล้ว แล้วก็ลูกนี้นะคะ ส่วนที่เหลือก็กินนะจ๊ะ นี่แล้วก็ลูกที่รอเก็บเมล็ดนั่นนะคะ รอให้เขาติดลูกก่อน แต่ว่าช่วงนี้ก็จะร่วงเยอะหน่อย เพราะอากาศมันร้อนมากๆเลย ลูกนี้ก็รอให้สุกเก็บเมล็ดนะคะ นี่ลูกนี้เหมือนกัน ลูกอื่นตัดไปกินแล้วเหลือไว้ นะคะ เมล็ดพันธุ์ก็ มีเท่าที่ได้นะคะ แล้วตุ๊กก็พยายามชำยอดอยู่นะคะ เดี๋ยวจะไปเก็บเพิ่มตอนที่ชำยอด อันนี้บานแล้วเก็บไม่ได้นะคะ เพราะว่าป้องกัน ตัวอื่นมาผสมนะคะ เราก็จะเลือกห่อเฉพาะตัวที่กลีบที่ยัง ใกล้จะบานนะคะ สังเกตว่ากลีบข้างในเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นสีเหลืองแล้วเราจะไม่ห่อนะคะ ก็จะมี หลายๆดอกที่เขาร่วงแบบนี้ นี่ร่วง แล้วก็ยังมีติดบางดอกก็จะติดลูก นี่ตัวนี้ติดลูก ห่อไว้เยอะเพราะว่า หลายๆดอกเขาก็จะร่วงนะคะ นี่ตัวนี้กำลังติดลูกนะคะ รอเก็บเมล็ดนะคะนั่นน่ะ นี่ เห็นไหม แต่ลูกนี้ไม่ได้เก็บนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็รอเขาติดลูก นะคะ อันนี้ Yellow Tiara นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใครที่ นี่เป็นปุ้มเป็นพวงเลย ใครที่รอเมล็ดจากตุ๊กอยู่ก็ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ นี่ลูกนี้ก็กำลังสุก นะคะ ก็จะมีลูกนี้อีกนะคะ เราจะห่อไว้เรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ นี่ อันนี้ไม่ได้ห่ออันนี้ นะคะ ก็ร่วงไปหลายดอกเหมือนกัน นะคะ อากาศมันร้อน อากาศมันสวิงอะค่ะ ก็มันเป็นต้นปลายยอดแล้วด้วยนะคะ แล้วก็ ที่แปลงน้ำมันเริ่มเหลือน้อยลงนะคะ แล้วก็พอน้ำมันน้อยเกลือมันก็ระเหยนะคะ แล้วก็น้ำก็จะเค็มขึ้นกว่าตอนปลูกแรกๆนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ได้แค่ไหนก็เราก็ค่อยขยายพันธุ์แค่นั้นนะคะ นี่นะคะ ลูกนี้เราเก็บเมล็ด เราเก็บเมล็ดนะคะ ส่วน นี้ก็คือเราตัดไปกินแล้วนะคะ ก็นี่เดี๋ยวจะมีแทงช่อมาใหม่ รอให้ดอกเขาแย้มแล้วก็เป็นกลีบสีขาวพร้อมที่จะบานแล้วเราก็จะห่อดอกนะคะ ห่อดอกเขาเพื่อไม่ให้เขา ไปผสมกับตัวอื่น เนื่องจากว่า แปลงนี้ตั้งอยู่กลางทุ่งแล้วก็จะมีพวก แมงภู่อะไรเขาจะมา กับพวกผึ้งจะมากินน้ำหวาน แล้วก็ เขาจะเอาเกสรจากพันธุ์อื่นมาผสมกับตัวนี้นะคะ ก็เลยต้อง ทำแบบปราณีตละเอียดนิดนึง ตัวนี้ก็รอเก็บนะคะ รอเก็บเมล็ดเดี๋ยวรอให้เขาสุกก่อน นะคะ ส่วน นี่ค่ะที่เราห่อไว้นี่นะคะ นานเขาติดลูกแล้วเห็นไหม เดี๋ยวเราก็รอเก็บเมล็ดต่อ นะคะ แล้วก็บนนู้นเราก็ห่อแล้วนู่น นะคะนี่เมล็ดพันธุ์ของมะเขือเทศทานสดนะคะ ตัวนี้จะเป็นพันธุ์ Yellow Titara นะคะ สีเหลืองค่ะนี่พวงใหญ่แต่พวงที่อยู่ข้างล่างที่ตัดไปแล้วใหญ่กว่านี้อีกนะคะ ลูกก็ใหญ่ด้วยนี่ อันนี้เชือกเส้นนี้ เอาไว้ดึงพวงนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ
แม่ตุ๊กทำอะไรครับ
เก็บมะเขือเทศครับ เอาไปส่งครับตามออเดอร์ครับ มะเขือเทศทานสดบนดินขี้เกียจ
น่ากินจัง เก็บได้เยอะไหมครับ เยอะอยู่นะเนี่ย
4 ถุงครับ
โว้ ดีจัง ลูกน่ากินจังครับมะเขือเทศพันธุ์อะไรบ้างนี่ครับ
ลายเสือม้าลายแล้วก็ mix Cherry Japan
<laughs>
นี้ หลากหลายสายพันธุ์ครับ
โอเคครับ เยี่ยม